แม่งกะเอาตาย เอาแล้วครับ โอ้โห ดูฮะ นี่ครับดู เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ไม่มีปัญหาเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
เยี่ยมมาก
เอา ยังอยู่ โอ้โห เอาละ เอาละครับ
จริง
ดูจังหวะ
เร็วด้วยนะครับ
คู่นี้ก็ถือว่ามันสุดๆครับ เนี่ยครับดูครับ